คนที่ไม่ชอบเนี่ย ถึงขั้นที่เราเรียกว่าโกรธเกลียดเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ย มันก็ไม่มีทางหรอกที่จะให้มัน มองว่ามันถูกมันใช่ เพราะทั้งหมดเนี่ยดูแล้วเนี่ย คงจะไปแก้หรือไปเปลี่ยนอะไรคนพวกนี้ไม่ได้หรอก เพราะเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย สิ่งที่เขาพูดหรือสำลากออกมานั้นเนี่ย มันไม่ได้มาจากเหตุผล มันมาจากอารมณ์ความรู้สึกแท้ๆเลยที่ไม่ชอบแล้วก็เกลียด เพราะฉะนั้นเนี่ย จะไปทำให้เขามองว่าคุณทักษิณทำอย่างนี้มันดูดีทำแล้วมันเป็นการแก้ปัญหาของประเทศชาติ คงเป็นไปไม่ได้ ยังไงยังไงก็ต้องมองว่าคุณทักษิณผิด คุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นลูกคุณทักษิณยังไงก็ไม่ถูก พรรคเพื่อไทยทั้งผิดทั้งไม่ถูกเพราะเป็นกลุ่มเป็นบริวารว่านเครือของคุณทักษิณเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ จึงนั่งด่านั่งว่า คุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งและพรรคเพื่อไทยโดยตลอด จะให้เปลี่ยนคงยากและก็อาจจะเปลี่ยนไม่ได้เลย จะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อ คุณทักษิณตายมั้งนะฮะหรือไม่อย่างนั้น ตัวไอ้คนที่โกรธเกลียดเนี่ยมันตายไปพร้อมกับความโกรธความเกลียดหรือนอนติดเตียงจนตายไปนั่นแหละ ก็มาดูซิว่าใครจะตายก่อนกัน ผมว่าคนพวกนี้เขาไม่ได้คิดหรอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง วันเวลา สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยมันเปลี่ยนไป แม้แต่คุณทักษิณแม้แต่คนที่ไม่ชอบมันก็เปลี่ยน แต่สิ่งที่มันฝังอยู่ในความรู้สึกของมันเนี่ยมันไม่เปลี่ยนแม้แต่คุณทักษิณเนี่ยเขาก็เปลี่ยนอย่างน้อยที่สุด เราเห็นแน่ๆ อายุเขาเปลี่ยน ปาเข้าไป75 76 ปีแล้วอะจากประเทศไทยเกือบ20 ปีเขาเปลี่ยนแน่ไอ้คนที่มันเกลียดและโกรธเนี่ย ทำไมมันไม่เปลี่ยนความคิด มันยังจมปักดักดานอยู่กับความคิดเก่าๆมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งนะ ว่าไอ้ความคิด ของคนกลุ่มพวกนี้ กับความคิดของคนในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันคิดต่างกัน สมัยที่ผมเป็นสว ผมก็เคยเจอปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง ตอนนั้นมีการโหวตให้กับคุณพิธา เป็นนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งใน14 สว ที่โหวตให้คุณพิธา นอกนั้นไม่มีใครโหวตแล้วคุณพิธาก็ไม่ได้เป็นนายก เอาละ ผมถูกลุมเล้าถูกกระแสกดดันในพรรคพวกมากมาย วันหนึ่ง มีผู้ใหญ่คนหนึ่ง เชิญผมไปคุย บอกว่าคุณวันชัยคุณรู้ไหมว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ย ผิดอย่างมหันต์ ผมก็ตกใจ เฮ้ยทำไมผมผิดผมโหวตในระบอบประชาธิปไตยใครได้เสียงข้างมากผมก็โหวตผมจะผิดได้ไง ผมไม่ได้เถียงนะคิดอยู่ในใจ เขาบอกคุณผิดมากๆคุณรู้ไหม ว่านี่คือการแย่งชิงอำนาจรัฐกันลงไปสู้กันในศึกสงครามเพื่อจะได้อำนาจรัฐมา คุณเป็นคนหนึ่งที่จะต้องไปทำภารกิจนี้ ปรากฏว่า14คนนั้น แตกแถวแตกทัพ ถ้าในสนามรบ เขายิงทิ้งอย่างไม่มีเหตุผล เพราะถือว่าคุณ กบฏ ผม ตกใจเลยนะเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นเรื่องปกติของการโหวตกันในระบอบประชาธิปไตย แต่กลุ่มผู้มีสีผู้มีอำนาจหรือกลุ่มนักเผด็จการเนี่ย เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา เขาคิดว่า นี่คือการแย่งอำนาจรัฐกัน คุณกำลังทำสงคราม เมื่อแตกทัพ ต้องยิงทิ้ง โอ้ เห็นไหม ความคิดเนี่ย มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะเพราะฉะนั้นเราจะไปเปลี่ยนความคิดเขาเนี่ยยากมาก แล้วเขาบอกผมว่า น้องวันชัย ผมรักคุณนะ ตอนนี้ต้องถือว่าคุณตายแล้ว แกล้งตายสักพักหนึ่ง อย่าโผล่ไปให้สัมภาษณ์ใดๆโดยเด็ดขาด เพราะถือว่าคุณแตกทัพ โอ้โห ผมอย่างเงี้ยสะท้อนเลยนะ จึงทำให้เราได้รู้แนวความคิดของคนแต่ละกลุ่มแต่ละมุมแต่ละด้าน ว่าความคิดนั้นบางทีมันฝังลึกจนยากที่จะเปลี่ยนทั้งที่เราอยู่ในระบอบนี้แต่คนอยู่อีกระบอบหนึ่ง จึงคิดกันคนละมุม เหมือนกันกรณีคำถามของคุณ เราจะไปเปลี่ยนแปลงกับคนที่มันไม่ชอบคุณทักษิณไม่ชอบพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันคงเปลี่ยนยาก มันฝังอยู่ในกระดูกดำของมัน เอาละ แต่ผมมองว่าการกลับมาของคุณทักษิณครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่กลับมาแบบธรรมดาธรรมดา เขาได้กลับมาเนี่ยเป็นเพราะพระมหากรุณาธิคุณโดยแท้ และในท้ายพระบรมราชโองการที่ให้อภัยต่อคุณทักษิณนั้นมีอยู่ตอนหนึ่ง ที่ระบุไว้ว่า ให้คุณทักษิณ ใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ช่วยเหลือและทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไป เห็นไหมนี่ไม่ใช่เรื่อง ธรรมดาธรรมดาเลยนะผมจึงมีความเชื่อมั่นว่า คุณทักษิณ จะต้องมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างล้นพ้นรับเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม จงรักภักดี สนองงาน เพื่อประเทศชาติประชาชนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริงผมเชื่อว่า เขาจะต้องเทิดทูนปกป้องคุ้มครองและต่อสู้หมู่มารที่เป็นศัตรูกับสถาบันพระมหากษัตริย์เชื่อว่าคุณทักษิณ จะมาทำงานสร้างผลงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน เพื่อลบข้อคลหาหรือข้อกล่าวหาต่างๆทั้งมวล ให้หมดให้สูญสิ้น อะไรที่ใครใส่ร้ายป้ายสีเขาจะต้องลบล้างไปด้วยผลงานที่เขาจะต้องมาสร้างในครั้งนี้เชื่อว่า เขาจะมาสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย เพราะรู้อยู่แล้วว่าการแบ่งสีแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ทำให้ประเทศชาติล่มจมและติดหล่มเหมือนที่เคยเป็นมาเกือบ 20 ปี ดังนั้นในเบื้องต้นสิ่งที่ปรากฏเขาจึงรวมพรรคการเมืองทุกกลุ่มทุกสีทุกฝักทุกฝ่ายมาเป็นรัฐบาลร่วมกันและนับต่อแต่นี้ไป ผมเชื่อว่า เขา จะต้องสร้างความปองดองความรักความสามัคคีให้มันเกิดขึ้นยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้และผมเชื่อว่า เขาจะมาสร้างความมั่นคงในระบอบประชาธิปไตยให้มันเกิดขึ้น เพราะคราวที่แล้ว เกิดการปฏิวัติรัฐประหารส่วนหนึ่ง ก็มาจากรัฐบาลที่สร้างปัญหาให้กับตัวเองจึงเกิดการรัฐประหารขึ้น ครั้งนี้ บทเรียนจากการถูกปฏิวัติรัฐประหารนั้น จะก่อให้เกิดการทำงานของรัฐบาลที่ไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดการรัฐประหารขึ้น และที่สำคัญ เชื่อว่าเขาจะมาสร้างความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในระดับสากล ดังที่เขาได้เคยทำมาแล้วในอดีต และผมก็เชื่อว่าคุณทักษิณและพรรคพวกของเขา จะไม่มีการกระทำในลักษณะที่เป็นการโกง กิน ทุจริต คอร์รัปชันให้เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้อีกโดยเด็ดขาด เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้ามีการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ประชาชนปฏิเสธรัฐบาล และผมก็เชื่อว่าบริวารว่านเครือของเขาเนี่ย มีบทเรียนและก็เจอประสบการณ์ จากการมีคดีความ และบางคนติดคุกติดตาราง หรือบางคนถึงขนาดจะต้องหนีออกไปต่างประเทศ ก็อย่างที่เห็นอยู่ อันนี้แหละครับ ผมเชื่อว่าคนที่มีประสบการณ์อย่างนี้ จะไม่กระทำการในลักษณะที่เกิดเหตุแบบนี้อีกอย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าคุณทักษิณนายกอุ๊งอิ๊งพรรคเพื่อไทยและพรรคพวกของเขา จะต้องทำความดีให้กับแผ่นดิน คงไม่มีใครหรอกที่เป็นมนุษย์ ได้รับพระมหากรุณาถึงขนาดนี้แล้ว จะคิดก่อกรรมทำชั่ว ผมว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีความเป็นมนุษย์นะ มนุษย์โดยพื้นฐานโดยจิตใจ และผมเชื่อว่าคนอย่างคุณทักษิณที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเช่นนี้ จะต้องทำความดีทำความดี และก็ทำความดี เทิดทูนรับใช้ ถวายชีวิตเลย และความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่เราจะดูและจะพิจารณาต่อการกระทำกันต่อๆไป อย่าสักแต่ว่าเอาเรื่องในอดีตหรือเหตุการณ์หรือความรู้สึกอารมณ์ที่คุณไม่ชอบมานั้น มาพูดแล้วก็มาใส่สีตีไข่ ส่วนพวกที่โกรธที่เกลียดที่ไม่ชอบคุณทักษิณ เขาจะเชื่อหรือไม่ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขา เพราะคนพวกนั้น ไอ้ที่มาแหกปากหรือตะโกนกันอยู่นี่ มันก็ใกล้จะตายกันอยู่แล้ว ก็ปล่อยมันไปบ้าง ถือเสียว่าเป็นเพื่อนร่วมโลก แล้วก็เป็นสัตว์ร่วมโลกด้วยกัน สัพเพสัตตาอเวลาสุขิตาโหตุ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายร่วมกัน อย่าได้มีเวรมีภัยต่อกันเลย สาธุ